ที่ศาลอุทธรณ์ วันนี้จะพูดเรื่องจิตเดิมแท้ หรือใจที่บริสุทธิ์ จิตเดิมแท้หรือใจที่บริสุทธิ์นั้น จะไม่ปรากฏตัวตนไม่ปรากฏรูปร่าง ไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีการดับไป ไม่ปรากฏการกระเพื่อมไม่ปรากฏการไหวตัวไม่ปรากฏการเปลี่ยนแปลง ไม่ปรากฏการมีอยู่หรือการหายไป สิ่งใดที่ถูกรู้สึกได้หรือรับรู้ได้หรือกระเพื่อมได้ไหวตัวได้เกิดดับได้ มีปฏิกิริยาต่างๆได้ มีความรู้สึกต่างๆมีความนึกความคิดความตึกความตองความปรุงแต่งมีอารมณ์ต่างๆให้จับความรู้สึกได้รวมทั้งความรู้สึกว่าง เพียงใดก็ตาม ก็ยัง สามารถที่จะรู้สึกได้ว่ามีความรู้สึกว่าง เวิงว่างไปหมดเหมือนดังอวกาศ สิ่งใดที่ถูกรู้สึกได้หรือถูกรับรู้ได้ สิ่งนั้นเป็นโลกหรือเป็นสังขารปรุงแต่ง สิ่งใดไม่อาจถูกรับรู้ได้สิ่งนั้นเป็นธรรม หรือเป็นวิสังขาร สิ่งใดที่เป็นโลกหรือเป็นสังขาร นั้นเป็นสิ่งที่ตกอยู่ใต้ อำนาจของกฎเกณฑ์ธรรมชาติคืออนิจจังทุกขังอนัตตา มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นหรือปรากฏขึ้นมีขึ้น ไหวตัวขึ้นกระเพื่อมขึ้น รู้สึกขึ้น ในเบื้องต้น เสื่อมไป ในท่ามกลางและดับไปในที่สุด ไม่อาจที่จะ คงทนอยู่สภาพหรือสภาวะ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนั้นได้ตลอดไป ไม่มีใครที่จะสามารถเข้าไปบังคับให้เขาเป็นอยู่สภาวะใดสภาวะเดียวโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไป ก็จึงเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นโลกหรือสิ่งใดเป็นสังขาร ที่ มีความรู้สึก ได้ รับรู้ได้ ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ รวมทั้งความรู้สึกตัวที่ปรากฏขึ้นมาแต่ละครั้งแต่ละขณะจิต ความรู้สึกว่ามีเราเป็นผู้รู้สึกตัวมีเราเป็นผู้คิด มีตัวเราเป็นผู้นึกมีตัวเราเป็นผู้ตรึกมีตัวเราเป็นผู้ตรองมีตัวเราเป็นผู้มีอารมณ์ มีตัวเราเป็นผู้มีอาการต่างๆมีตัวเรา เป็นผู้รู้สึกว่างเปล่าเบาสบาย ความรู้สึกที่มีตัวเราแต่ละครั้งก็เป็นสังขารปรุงแต่งหรือเป็นโลกเพราะถูกรับรู้ได้ เกิดดับได้เปลี่ยนแปลงได้ โลกทั้งหลายหรือสังขารทั้งหลายที่ถูกรับรู้ได้ที่มีความรู้สึกได้นั้น เป็นสังขารที่ไม่เที่ยงหลีกเลี่ยงเสียพ้น อนัตตาไม่ใช่ตนอย่ากังวลว่าร่างกายนี่เป็นคำสอน ของหลวงปู่ทาจารุธโมที่ได้กล่าวอยู่เป็นประจำ หรือสิ่งใดก็ตามที่ถูกรับรู้ได้ หรือถูกรู้สึกได้หรือมีความรู้สึกได้สิ่งนั้นเป็นโลก สิ่งใดไม่อาจรับรู้ได้ไม่อาจถูกรู้สึกได้สิ่งนั้นเป็นธรรม สิ่งใดที่ปรากฏขึ้นมาได้ที่มีความรู้สึกขึ้นมาได้ที่มีการกระเพื่อมมีการไหวตัวที่เกิดขึ้นมาให้รับรู้ได้ให้รู้สึกได้ สิ่งนั้นเป็นโลกสิ่งนั้นเป็นสังขาร ปรุงแต่ง ต้องรู้ให้เร็วและละให้เร็วรู้ให้เร็วละให้เร็วอย่าติด อย่ายึดถืออย่าเข้าไปยินดียินร้ายอย่าเข้าไปให้ค่าให้ความสนใจให้ความสำคัญ ร่างกายและจิตใจ ล้วนแต่เป็นโลกหรือเป็นสังขารปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เมื่อสิ้นเหตุสิ้นปัจจัยสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นย่อมมีความดับไปมีความแก่ความเจ็บความตาย ผุพังไปในที่สุดไม่มีอะไรคงทนเหลือให้ยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่มีตัวมีตนที่คงที่อยู่อย่างนั้นที่จะยึดถือได้ ให้สังเกตพิจารณา ดูรู้เห็น ให้สติตั้งอยู่ที่ใจดูอยู่ที่ใจรู้อยู่ที่ใจเห็นอยู่ที่ใจกำหนดอยู่ที่ใจพิจารณาอยู่ที่ใจ ทุกขณะปัจจุบัน ให้เห็นสิ่งที่ รู้สึกขึ้นมา หรือสิ่งที่เกิดขึ้นมาปรากฏขึ้นมามีขึ้นมากระเพื่อมขึ้นมาไหวตัวขึ้นมา ให้สามารถรู้สึกได้หรือรับรู้ได้ ในขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบัน รวมทั้งความรู้สึกที่ว่างเปล่าไปหมด ไม่ว่าจะว่างเพียงใด ไม่ว่าจะใสสะอาดบริสุทธิ์เพียงใด ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ ปรากฏขึ้นมามีขึ้นมา ให้ถูกรู้สึกได้หรือมีความรู้สึกได้รับรู้ได้ ล้วนแต่เป็นโลกเป็นสังขารปรุงแต่ง ซึ่งไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่อาจยึดถือได้รู้แล้วต้องปล่อยวางไปรู้แล้วต้องปล่อยวางไปทุกขณะปัจจุบัน ไม่มีตัวตนของผู้ยึดถือ ไม่มีความรู้สึกว่ามีเราก็ไปเสวยหรือไปรองรับ โลกหรือรองรับสังขารปรุงแต่งเหล่านั้นหรือรองรับปฏิกิริยาหรืออาการที่ปรากฏขึ้นในขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบัน คงมีแต่โลกหรือสังขารปรุงแต่งหรืออาการหรือปฏิกิริยาหรือปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้น ให้รับรู้ได้ด้วยใจ ในขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบัน แล้วก็ให้สักแต่ว่ารับรู้ ปล่อยวางไปคือสักแต่ว่ารับรู้แล้วไม่เข้าไปยึดถือไม่เข้าไปพอใจหรือไม่พอใจไม่เข้าไปยินดีไม่เข้าไปยินร้าย ไม่เข้าไปอยากหรือไม่อยากอย่างไรต่อสิ่งเหล่านั้น ขณะจิตใดที่รับรู้ สังขารหรือรับรู้โลกที่เกิดขึ้นปรากฏขึ้นที่รู้สึกได้ที่รับรู้ได้ในขณะปัจจุบันนั้นๆแล้วไม่ติดโลกไม่ติดสังขารนั้นคือไม่เข้าไปพอใจไม่พอใจไม่เข้าไปยินดีไม่เข้าไปยินร้าย ไม่เข้าไปอยากหรือไม่อยากอย่างไรต่อสิ่งเหล่านั้น ก็จะเป็นธรรมใจก็จะเป็นธรรมอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าไม่ติดโลกก็ถึงธรรม หรือเป็นธรรม ธรรมนั้นไม่อาจแสวงหาไม่อาจค้นคว้า ไม่อาจคิดค้นไปได้ เหมือนดังการคิดค้นทางโลก เพราะธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจรู้สึกได้ไม่อาจรับรู้ได้ สิ่งใดรู้สึกได้หรือรับรู้ได้ในขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบันล้วนแต่เป็นโลกหรือเป็นสังขารปรุงแต่งเสียทั้งสิ้น ไม่ติดโลกไม่ติดสังขารปรุงแต่งที่รับรู้ได้หรือรู้สึกได้ในขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบันนั้น ก็จะเป็นธรรม โดยอัตโนมัติหรือเป็นวิมุตติโดยอัตโนมัติเอง ดังที่หลวงปู่ทา ได้กล่าวว่าเมื่อไม่ติดโลกไม่ติดสิ่งที่ถูกรับรู้ได้ ในขณะ นั้นๆก็จะเหมือนกับหักก้านกล้วยหรือก้านบัวแห้งๆหักโป๊ะก็ขาด ออกจากการสะบั้นไม่มีเยื่อใยต่อกัน แต่ถ้ารับรู้สิ่งใดในขณะปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อาการทางกายอาการทางใจ ไม่ว่าจะรู้สึกว่างเปล่าเพียงใด ถ้าหากเข้าไปพอใจไม่พอใจเข้าไปยินดียินร้ายเข้าไปอยากหรือไม่อยากอย่างไรต่อสิ่งเหล่านั้น ก็เท่ากับมีเยื่อใยต่อกัน เท่ากับหักก้านกล้วยหรือก้านบัวที่สดๆหักแล้วก็บีใยไม่ขาดออกจากกัน แต่ถ้ารับรู้แล้ว สิ่งถ้ารับรู้สิ่งใดในขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบัน แล้วไม่ติดสิ่งนั้น ไม่เข้าไปพอใจไม่พอใจไม่เข้าไปยินดีไม่เข้าไปร้ายไม่เข้าไปมีความอยากหรือความไม่อยากอย่างไรต่อสิ่งเหล่านั้น ก็จะเหมือนกับหักก้านกล้วยหรือก้านบัวแห้งๆเมื่อหักแล้วก็ขาดสะบั้นออกจากกันไม่มีใย ติดต่อถึงกันได้ เรียกว่าเป็นวิมุตติ หรือเป็นพระนิพพาน หรือเป็นธรรม ดังนั้นวิมุตติหรือธรรมนั้นหรือพระนิพพานนั้นไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องค้นหาไม่ต้องคิดค้นไป หยุดการดิ้นรนอยู่การคิดค้นหาธรรมหรือหาพระนิพพาน ไม่สามารถ ที่จะถึงหรือเป็นได้ด้วยการคิดค้น หรือค้นหาไป เหมือนกับทางโลก ต้องหยุดดิ้นรนหยุดคิดค้นหยุดค้นหาหยุดลังเลหยุดสงสัย หยุดปรุงแต่ง ที่จะค้นคว้าหาความเข้าใจเพื่อจะให้บรรลุธรรมหรือถึงธรรม เพราะคิดค้นอย่างไร ค้นคว้าดิ้นรนค้นหาอย่างไรเข้าใจอย่างไร ก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้สึกได้รับรู้ได้ สิ่งนั้นก็จะเป็นโลกหรือเป็นสังขารปรุงแต่งเสียทุกครั้ง เมื่อเป็นโลกหรือเป็นสังขารปรุงแต่งก็ตกอยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปไม่อาจตั้งคงตนอยู่ได้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีใครเข้าไปควบคุมบังคับได้ให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวได้ เพียงแต่ไม่ติดโลกไม่เข้าไปยึดถือโลกในขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบันซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกรับรู้ ได้ในขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบันนั้น ทางใจ หมายเอาการรับรู้ทางใจเพราะการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าจะยึดถือก็เข้ามายึดถือด้วยใจ ถ้าใจไม่ยึดถือก็คือไม่ยึดถือด้วยใจ ดังนั้นสติ ให้ตั้งรู้อยู่ที่ใจดูอยู่ที่ใจกำหนดที่ใจพิจารณาอยู่ที่ใจ จนใจสิ้นการยึดติดยึดถือ เมื่อรับรู้แล้วก็วางไปเมื่อรับรู้แล้วก็ละไปรู้ให้เร็วละให้เร็วรู้ให้เร็วละให้เร็ว ที่สุดอยู่ที่ปัญญาสติปัญญาเห็นว่า ทั้งร่างกายและจิตใจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ประเภทใดๆไม่ว่าจะเป็นดีเป็นชั่วเป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศล ไม่ว่าจะว่างหรือไม่ว่างเพียงใด ล้วนแต่เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปมีแล้วก็หายไปเสียหมดสิ้น ไม่มีสิ่งใดที่จะเหลืออยู่คงที่อยู่เป็นตัวเป็นตนให้ยึดมั่นถือมั่นได้ มีแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นล้วนดับไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นล้วนดับไป มีความรู้สึกอย่างนี้ชัดเจนอยู่ในใจอย่างต่อเนื่องกันไม่ขาดสาย แม้แต่ความรู้สึกตัวในขณะปัจจุบันแต่ละขณะปัจจุบันมีความรู้สึกตัวถึงสิ่งใดขึ้นมามีความรู้สึกตัวขึ้นมา หรือมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้นึกผู้คิดผู้ตึกผู้ตองหรือเราเป็นผู้มีความรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้รู้สึกสบายรู้สึกไม่สบาย หรือมีความรู้สึกว่าเราว่างเปล่าไปหมด เราเบาไปหมด หรือมีความรู้สึกว่าเราอึดอัดตื้อๆไม่โปร่งไม่โล่งไม่เบาสบาย หรือมีความรู้สึกว่าเราเป็นสุขมีความรู้สึกว่าเราเป็นทุกข์ หรือ มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้มีความเข้าใจแจ่มแจ้ง ความที่มีความรู้สึก ว่าเป็นเรา ในแต่ละครั้งก็เป็นโลกหรือเป็นสังขารปรุงแต่ง หาใช่เป็นเราจริงๆไม่และหาหาใช่เป็นธรรมจริงๆไม่ แม้แต่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้บรรลุธรรมเรารู้แจ้งในธรรมแล้ว สิ่งนั้นก็ยังเป็นโลกหรือเป็นสังขารปรุงแต่ง เพราะสามารถที่จะรู้สึกได้รับรู้ได้ สิ่งใดที่ถูกรู้สึกได้ถูกรับรู้ได้สิ่งนั้นก็เป็นโลกหรือเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดทั้งสิ้น ล้วนตกอยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตามีความไม่แน่นอนมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ไม่อาจยึดถือได้ ให้ดูรู้เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในใจปรากฏขึ้นในใจ ก็เพิ่มขึ้นในใจไหวตัวขึ้นในใจความรู้สึกตัวความรู้สึกอารมณ์อาการต่างๆอาการทางกายอาการทางใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะดีหรือชั่วบุญหรือบาปกุศลอกุศลไม่ว่าจะว่างหรือไม่ว่างเพียงใด ล้วนสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาให้ใจได้รับรู้ได้ในขณะปัจจุบันแต่ละขณะปัจจุบัน แม้แต่ความรู้สึกว่าเราเป็นผู้คิดเราเป็นผู้นึกเราเป็นผู้ตึกผู้ตองเราเป็นผู้มีอารมณ์เราเป็นผู้ว่างเราเป็นผู้ไม่ว่าง เราเป็นผู้เข้าใจเราเป็นผู้ไม่เข้าใจก็ล้วนแต่เป็นสังขารปรุงแต่งเสียทั้งสิ้นต้องปล่อยวางไปละวางไปหมดสิ้น ไม่เข้าไปยึดติดยึดถือเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นทุกขณะปัจจุบันที่เกิดขึ้นให้ตามดูตามรู้ตามเห็นความเป็นจริงว่าเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นเพียงสังขารปรุงแต่งไม่อาจเข้าไปยึดถือได้ ไม่มีผู้เข้าไปรองรับ ความรู้สึกนั้นอาการเหล่านั้นปฏิกิริยาเหล่านั้น คงมีแต่อาการเหล่านั้นปฏิกิริยาเหล่านั้นหรือความรู้สึกว่าเป็นเรา หรือความรู้สึกว่าเราเป็นนั้นเราเป็นนี้หรือความรู้สึกว่าเป็นของเรา ความรู้สึกตัวในแต่ละครั้งไม่ว่าจะรู้สึก ตัว อย่างใดๆก็ล้วนแต่เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับไป ไม่มีความไม่มีผู้เข้าไปรองรับไม่มีผู้เข้าไปเสวยอีกชั้นหนึ่ง คงมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นล้วนดับไปเพียงชั้นเดียวโดยขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบันอย่างนี้ตลอดเวลา จนกว่าใจจะยอมรับตามความเป็นจริงว่า ทั้งร่างกายจิตใจเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไปไม่มีอะไรเหลืออยู่ไม่มีอะไรคงที่อยู่ ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา หรือไม่มีอะไรที่ เราไปเป็นอย่างนั้นเราไปเป็นอย่างนี้ คงเป็นแต่ธรรมชาติของเขาเหล่านั้น ที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปดับไปเสียทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีผู้ยึดถือไม่มีผู้เข้าไปเสวย เมื่อใจสิ้นจากการยึดถือ หรือสิ้นโลก ก็จะเหลือแต่ธรรม เรียกว่าสิ้นโลกเหลือธรรม